ลดละเลิกการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่ามีการรณรงค์เมาไม่ขับอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะก็มีการเก็บข้อมูลผลกระทบจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบางพื้นที่นะคะซึ่งพบว่ามีนักดื่มที่เสียชีวิตจากการดื่มติดต่อกันหลายวันค่ะ
ค่ะ มีข้อมูลที่น่าสนใจมาจากสำนักงานคณะกรรมการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ระบุนะคะว่าปัจจุบันประเทศไทยมีอัตราการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเป็นอันดับที่ 3 ของเอเชียและมีเยาวชนเป็นนักดื่มหน้าใหม่เพิ่มขึ้นติดตามจากรายงานค่ะ
เหล้านะคะ เพราะว่าการเลิกบุหรี่กับเรื่องเหล้าเป็นของคู่กันเนาะทวงเรื่องของการดื่มเหล้าของคุณนะคะ
แพทย์และเจ้าหน้าที่ศูนย์การช่วยเหลือผู้เลิกบุหรี่และสุรา
ก็มีเนาะ เกิดเป็นช่วงเย็นนะคะ
โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก
จากการที่เราประเมิน
ยังคงให้คำปรึกษาและแนะนำผู้ป่วย
เราถือว่าติดเหล้าผู้หญิงคนนี้ก่อนเหล้าเราเคยดื่มมาแล้วหลายวันไหม
ที่มีอาการผิดปกติจากการลงแดงและติดสุรา
ก่อนหน้านี้
โดยแพทย์ระบุว่าผู้ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ติดต่อกันหลายวัน
ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะคะของแผนกจิตเวชของเราจะมีการส่ง
จะทำให้ร่างกายเกิดความเคยชิน และเมื่อต้องหยุดกระทันหันจะทำให้เกิดอาการลงแดงอ่อนเพลีย
คือเราใช้วิธีการบำบัด
มือสั่นนอนไม่หลับซึ่งอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ล่าสุดมีผู้ที่ดื่มเหล้าติดต่อกันหลายวันในช่วงเทศกาลสงกรานต์เดินทางมารักษาวันละ 3-4 คน
ท่านคิดว่าตัวเองมีอาการติดเหล้าค่อนข้างเยอะ แล้วเคยหยุดด้วยตัวเองแต่หยุดไม่ได้ หรือมีอาการสั่นมีอาการมากเนี่ยให้มาติดต่อที่โรงพยาบาลพุทธชินราชเลยครับ เราบริการทุกวันในเวลาราชการมาติดต่อที่ประชาสัมพันธ์สอบถาม การรักษาเนี่ยไม่ได้วุ่นวายไม่ได้ยุ่งยาก เพียงแต่จะทำให้อาการเลิกเหล้าของท่านเนี่ยมันลดลง อาการที่บอกว่าลงแดงเนี่ยครับแทบจะไม่มี
ในช่วง 7 วันอันตรายเทศกาลสงกรานต์ปีนี้จังหวัดน่านมีผู้บาดเจ็บจากการเมาแล้วขับถึง 86 คนต้องทำการผ่าตัดสมองถึง 3 คนทำให้รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านในฐานะเลขาธิการแพทย์ชนบทต้องการให้มีการเฝ้าระวังมากขึ้นเพราะผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นเยาวชนและคนวัยทำงานซึ่งเป็นกำลังสำคัญของชาติ
พบว่ามีเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีนะครับถึง 18 ราย ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่80%เมาสุรา นะครับ แล้วก็แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของวัยทำงานนะครับ ในบางรายก็มีเหมือนกันอายุ ค่อนข้างจะเข้าไปในผู้สูงอายุแล้วก็มีเหมือนกันครับ
เวลาที่จะ
จากการเก็บข้อมูลของสรรพสามิตพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกสาขาเมืองพิษณุโลกพบว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาร้านจำหน่ายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในจังหวัดพิษณุโลกเตรียมสำหรับจำหน่ายให้กับนักดื่มเป็นเบียร์มากกว่า 2,900,000 ลิตรและเหล้า 270,000 ลิตรซึ่งเป็นปริมาณที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สะท้อนให้เห็นถึง <laughs> มัน นิยมคนนิยมแล้วก็ ถามว่าเรื่องของการ รณรงค์คือเรื่องของการรณรงค์ให้คนเลิกดื่มเหล้าเนี่ยก็ ยังไม่ได้ผล ยังไม่ได้ผลในขณะเดียวกันกรมสรรพสามิตเองก็ต้องมีหน้าที่นะครับที่จะเก็บภาษีให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องพยายามพวกที่หนีภาษีเราก็พยายามที่จะ ป้องกันนะครับนำสุราเข้ามาไม่ดีไม่เสียภาษีแล้วก็พยายามที่จะปราบปราม
ข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระบุว่าปัจจุบันประเทศไทยมีการบริโภคเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์มากเป็นอันดับ 3 ของทวีปเอเชียโดยมีการดื่มจำนวน 13.49 ลิตรต่อคนต่อปีและมีนักดื่มหน้าใหม่เพิ่มขึ้นทุกปีโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นส่วนการจัดเก็บภาษีเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ปี 2555 ที่ผ่านมาภาษีเหล้าเก็บได้มากกว่า 53,000 ล้านบาทส่วนภาษีเบียร์เก็บได้มากกว่า 64,000 ล้านบาทซึ่งเพิ่มขึ้นทุกปี